ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมนะคะก็บอกว่ามีตำนานความอร่อยที่
ค่ะ
1 ปีเนี่ยก็จะได้รับประทานในช่วงนี้แหละ
อืม
ช่วงเดือนรอมฎอนกับตำนานความอร่อยนะคะ อาเกาะ 100 ปีค่ะ ของดีตลาดเก่านะคะ 1 ปีมีแค่ 1 ครั้ง น่าสนใจอย่างไรนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าพูดถึงขนมหวานพื้นบ้านโบราณของชาว 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่นี่ค่ะมีชื่อว่าอาเกาะค่ะ โดยหลายคนคงได้ชิมรสชาติกันมาบ้างแล้วนะคะ ทั้งคนรุ่นเก่าและเด็กรุ่นใหม่ โดยเฉพาะในช่วงเดือนถือศีลอดนี้นะคะ ก็จะมีขนมหวานหรือว่าขนมอาเกาะนี่แหละออกมาขายให้ได้ซื้อแล้วก็นำไปรับประทานหลังจากการละศีลอดนั่นเองค่ะ
ค่ะคุณฮากีมาอับดุลล้อค่ะหนึ่งในความเป็นตำนานนี่นะคะเป็นตำนานนะคุณผู้ชมสืบทอดการทำอาเกาะ100 ปีปัจจุบันยังคงอนุรักษ์อยู่ค่ะยังทำขนมอาเกาะโบราณขายอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนรอมฎอนปีนี้ทุกวันเลยจะเริ่มทำขนมจากที่บ้านวิธีทำนะคุณผู้ชมค่ะเอาแป้งหมี่เอาไข่เป็ดเอาน้ำตาลแว่นน้ำตาลทรายใบเตยเกลือและกะทิเนี่ยมาผสมเข้าด้วยกันค่ะแล้วไปตั้งทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงพร้อมทั้งก่อไฟในเตาถ่านรอเอาไว้จนเตาร้อนแป้งได้ที่ก็เริ่มเลยหยอดขนมลงในพิมพ์ทองเหลืองโบราณนะคะรอขนมสุกด้วยการผิงไฟบนและล่างเพื่อให้ขนมเนี่ยสุกทั้งเนื้อในและด้านนอกระหว่างนั้นทำอะไรคะต้องเติมไฟให้มันพอเหมาะค่ะคอยเปิดดูด้วยนะเปิดไฟบนดูเนื้อขนมนะคะใช้เวลาประมาณ20นาทีเท่านั้นขนมอาเกาะก็จะหอมกรุ่นสุกสามารถนำขึ้นใส่ถาดรอนำไปขายได้เลยค่ะ
นั่นคือขั้นตอนที่พิถีพิถันนะคะ มาดูจุดเด่นนะคะ ด้านความอร่อยของขนมกันบ้างค่ะ อาเกาะของที่นี่เขาบอกว่าไม่เหมือนเจ้าอื่น เพราะว่ารสชาติจะมีความหวาน มันแล้วก็หอมค่ะ มีการเผาด้วยเตาถ่านทำให้ขนมมีความหอม รวมไปทั้งลักษณะของขนมก็เป็นวงกลมค่ะ และที่สำคัญจะทำขายเฉพาะเดือนรอมฎอนเดือนเดียว ราคาขายนะคะ ก็จะไม่เพิ่มไม่ปรับไปตามยุคสมัยนะ ลูกละ 15 บาทราคาเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนการขายค่ะจะขายอยู่ที่บนถนนริมฟุตบาท ระหว่างสิโรรส 10 กับสิโรรส 8 นะคะ หน้าร้านอากิบะ หรือร้านลีน่าฟู้ด 2 ค่ะ อยู่ที่ตำบลสเตง อำเภอเมืองยะลา ของดีตลาดเก่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะคะ ใครที่อยากลิ้มลองก็ไปอุดหนุนกันได้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไป แต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกก็สามารถที่จะไปซื้อที่บ้านก็ได้นะคะ ได้ตั้งแต่เที่ยงเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0819638183 ค่ะ ถ้าอยากซื้อที่ร้านเนี่ย บ่ายโมงครึ่งแต่ถ้าหากว่าผ่านไปแถวนั้นก่อน
ค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง ก็ไปที่บ้านได้เลยตั้งแต่ตอนเที่ยงใช
ถ้ารีบ ไม่ต้องรอบ่ายโมงครึ่งไปที่บ้านได้เลยดูจากขนมแล้วถ้าดูด้วยตาเนี่ยจะไม่ทราบว่าจะรสชาติเป็นยังไงแต่พอไปดูส่วนผสมนะนี่เขามีใบ
่ ใช่